การปฏิวัติซินไฮ่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในประเทศจีน โดยมีจุดเริ่มต้นจากความไม่พอใจในรัฐบาลแมนจูที่ปกครองมานาน ระบบที่เอื้อประโยชน์เฉพาะชนชั้นสูง ทำให้ประชาชนมีความทุกข์ยาก ปัญหาทางเศรษฐกิจ เรื่องภัยธรรมชาติ และการขัดแย้งทางการเมือง ทำให้เสียงของประชาชนเริ่มดังขึ้น กลุ่มผู้ก่อการปฏิวัติที่นำโดยซุนยัตเซนได้ร่วมมือกันจัดตั้งขบวนการเพื่อปลดแอกประชาชน พวกเขาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยยึดถือหลักประชาธิปไตย ในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การปฏิวัติเริ่มขึ้นที่เมืองอู่ชวน นำไปสู่การต่อสู้หลายครั้ง จนกระทั่งรัฐบาลแมนจูต้องยอมจำนนในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง และสถาปนาสาธารณรัฐจีน การปฏิวัติซินไฮ่ไม่เพียงแต่สิ้นสุดยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ยังเป็นการเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์จีน สร้างพื้นฐานความคิดใหม่เกี่ยวกับการเมืองและสังคม ที่ยังคงมีผลต่อไปในอนาคต